ส่วนประเด็นต่อมาเนี่ยก็คือกรณีที่ทาง ฝ่ายค้านโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะคุณจุรินทร์ประธานวิปฝ่ายค้านเนี่ยรวมทั้งสสประชาธิปัตย์บอกว่ารัฐบาลพยายามปิดปากบ้าง และก็ไม่ โดยรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์ และประธานสมศักดิ์ ร่วมมือกันบ้างในการที่สกัดไม่ฝ่ายค้านอภิปรายวันนี้ เราก็ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงรวมถึงล่าสุดเนี่ยเมื่อประธานสมศักดิ์ท่านก็บรรจุ ญัตติการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยเฉพาะวันนี้ทางวิปรัฐบาลเองก็กำหนดว่าจะมีการอภิปรายคือ 26 27 2 วันนะครับแล้วก็มีการลงมติกันวันที่ 28 พฤศจิกายนคือ 25 ชั่วโมงซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่านี่คือการแสดงให้เห็นถึงว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านเนี่ยพยายามกล่าวหาโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์คุณจุรินทร์เนี่ยว่ารัฐบาลปิดปาก แล้วใช้เกมที่มีการยื่นญัตติแต่ไม่มีการ แนบสำเนาการถอดถอนมาในลักษณะที่เป็นการ ปลุกกระแสและโจมตีรัฐบาล แล้วพยายามจะนำข้อมูลว่าถ้าเกิดปิดปากก็จะไปอภิปรายในเวทีการชุมนุมเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่ารัฐบาลมีความจริงใจที่จะให้ตรวจสอบท่านนายกรัฐมนตรีก็พร้อมรัฐมนตรีก็พร้อมวันนี้ขอให้ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับได้ทำหน้าที่ ในการอภิปรายอย่างสร้างสรรค์นะครับทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำรัฐบาลเองก็เราจะเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้อภิปรายอย่างเต็มที่นะครับและก็ประเด็นนี้ท่านพิชิตชื่นบานก็จะมีการเสริมรายละเอียดว่าเราเองเนี่ยวันนี้จะไม่มีการตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกรวมทั้งรัฐมนตรีแต่อย่างใดแต่ขอให้ฝ่ายค้านนะครับนำข้อมูลข้อเท็จจริงอย่าลักษณะที่เป็นการกล่าวหาที่เลื่อนลอยและที่สำคัญการยื่นสำเนา สำเนาถอดถอนนะครับผมยืนยันว่า ถ้าทำให้ถูกต้องเนี่ยควรต้องยื่นตามที่ประธานสภารวมทั้งฝ่ายกฎหมายสภาเนี่ยได้ให้คำ ชี้แจงไปแล้วว่าต้องยื่นนะครับไม่ใช่ไปยื่นลักษณะเหมือนการใช้เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นลักษณะเหมือนกับ ลักษณะเวทีกล่าวโจมตีกันเหมือนใช้เวทีของม็อบราชดำเนินเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ครับ